ครับสวัสดีทุกคนครับอยู่ผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่ Mo-Mo-Paradise นะอันนี้เป็นครั้งแรกที่มากินเหมือนกันเนาะเวลาเข้าโมโม่เนี่ยทุกคนจะสงสัยว่าเอ๊ะสั่งยังไงสั่งยากไหมเริ่มต้นที่อย่างไรก่อนสำหรับคนที่ยังไม่เคยกินนะอธิบายให้ฟังง่ายๆแบบนี้อันดับแรกเข้ามาเนี่ยเขาจะให้เลือกน้ำซุปก่อนน้ำซุปจะมี4แบบนะเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่เขามีบอกหมดเลยอันแรกก็เป็นน้ำซุปชาบูชาบูนะครับผม น้ำซุปซุกิยากิแล้วก็น้ำซุปคารามิโซะนะครับนี่ เห็นปะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น น้ำซุปทงคัตสึนะครับผม ซึ่งคราวนี้ทุกคนก็จะสงสัยอีกว่าแล้วกินกับน้ำจิ้มอะไรอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่าเขาจะจัดเซตมาให้แล้วว่าน้ำจิ้มซุกิยากิกินกับไข่นะน้ำจิ้มชาบูชาบูกินกับพอนสึซอสงานะครับอะไรอย่างนี้คือทุกคนไม่ต้องห่วงเลยก็คือมาถึงอ่ะอย่างแรกคือเลือกน้ำซุปให้ได้ก่อนเขาจะให้เลือก2น้ำซุปวันนี้ที่เลือกก็จะเป็นน้ำซุปชาบูชาบูกับซุกิยากินะครับผม แล้วก็ เขาก็จะมีเนื้อกับหมูให้เลือกเนื้อหมูไก่เป็ดให้เลือกเนาะอันนี้เนื้อสัตว์ก็ตามใจชอบเลยทุกคนจะกินอะไรเนาะก็จะมีบาร์ผักแล้วก็บาร์เครื่องดื่มให้เลือกมากินกันดีกว่าฝั่งนี้จะเป็นน้ำซุปชาบูนะครับผม น้ำซุปชาบูเนี่ยเขาจะให้นี่มาด้วยนี่ตัวนี้จะเป็นพอนสึนะครับผมไว้กินกับซุกิยากิ นี่แล้วเขาก็จะให้ต้นหอมมาด้วยนี่โอเค ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มงา พอนสึแล้วน้ำจิ้มงาแล้วอันนี้ก็จะเป็นโชยุอีกอันหนึ่ง โชยุ ไม่ต้องเยอะพอนี่ คราวนี้ต่อไปของซุกิยากิเนี่ยเขาจะให้มาแค่2อย่างก็คือน้ำเปล่านี่อันนี้เป็นน้ำเปล่าครับเทดูนิดนึงเห็นนะเอาไว้เจือจางถ้าสมมุติว่าน้ำซุปซุกิยากิมันเข้มข้นมากเกินไปอันนี้ก็เป็นตัวซุกิยากิครับผมนี่ เอาไว้เพิ่มรสชาติให้มันเข้มข้นมากขึ้น อย่างที่บอกตั้งแต่แรกคือชาบูชาบูกินกับสั่งน้ำจิ้มนะโอเคป่ะคือน้ำจิ้มงาโชยุแล้วก็พอนสึส่วนซุกิยากิอ่ะส่วนใหญ่แล้วคนญี่ปุ่นเขาจะกินกับไข่สดโอเคป่ะครับผมซึ่งนี่ เขาก็มีไข่สดอนามัยมาให้โอเคไหมคราวนี้มือใหม่สำหรับเราเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวละว่าจะกินผิดกินถูกเพราะว่ามันก็มี tutorial หรือคู่มือมาให้เราอยู่แล้วโอเคป่ะครับผมไปกินกันดีกว่านี่ เนื้อออสเตรเลียน จัดไป
กี่วิ
แป๊บเดียวครับ ไม่ถึง2วิ มา
นี่ค่ะไข่
ขอบคุณครับเอานะคำแรก Mo-Mo paradise ไป ดีเนื้อดีมากเลยเนื้อโคตรนุ่มเลยวะ Angus beef อะนะลองดู แป๊บหนึ่งครับผม โอ้โห ไม่ต้องสุกเยอะนะพี่ไม่ชอบสุกเยอะนะครับผม ซุกี้ยากิ ไข่ วุบวุบ วุบคำยังใหญ่ ไป อ๋อ อืมอืม อืม เนื้อยังอร่อยทุกคนยิ่งกินกับไข่นะ ยิ่งอร่อยจริงๆถ้าซุกี้ยากินะเดี๋ยวเราจะมาลองกินแบบชาบูกันดูบ้าง มา ขอจิ้มกับพอนสึหน่อยนะครับ พอนสึ อร่อยเหรอส่วนใหญ่เวลากินชาบูหรือซุกี้ยากิอ่ะ พี่จะเป็นคนที่ลวกเนื้อก่อนเพราะว่าจะให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเลือดของเนื้อหรือว่ารสชาติของเนื้อมันอยู่ในน้ำซุปก่อนแล้วเราค่อยจะกินผักตามทีหลังเนาะสำหรับพี่นะคนอื่นไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าส่วนใหญ่พี่จะกินแบบนี้ ไปออสเตรเลียนเหมือนเดิม คราวนี้น้ำจิ้มงา ชวบชวบ น้ำจิ้มงา อร่อยเลยรสชาติไม่เหมือนกันเลยให้รสชาติที่ไม่เหมือนกันเลยอร่อยทั้งสองอย่างไม่ว่าใครจะกินกับพอนสึหรือว่ากินกับน้ำจิ้มงานะ อร่อยเหมือนกันเขาบอกว่ากินกับ sweet โชยุก็ได้ นะ มาลองดู sweet โชยุ โม ไม่ว่าจะกินกับน้ำจิ้มแบบไหนนะก็ถือว่าเข้ากันหมดเลยนะครับผมอร่อยมากเนื้อนุ่มมาก มาแล้วเขาบอกว่าจะไม่กินไม่ได้ก็คือไข่ดองโชยุซึ่งก็ต้องดองไว้แล้วก็นั่งกินเนื้อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอ <laughs> ก็ลองทำไปแล้วแล้วกันเนาะเดี๋ยวลองดูสุดท้ายว่ามันจะอร่อยอย่างที่เขาว่ากันไหม แต่รู้สึกว่าต้องกินกับข้าวมั้ง ด้วยความที่เนื้อออสเตรเลียนมันจะมีแบบไขมันน้อยใช่ไหม พี่ก็เลยจะกินกับเนื้อแองกัสที่เขาให้มา คู่กัน นี้ เห็นปะเนื้อออสเตรเลียนกับเนื้อแองกัส เอาไปลวกพร้อมกัน ฟ้าฟ้ามันก็จะได้เนื้อที่นุ่มแล้วก็เนื้อที่มีไขมันกินพร้อมๆกันเหมือนเดิมครับกินกับไข่ นี่ว้าวพี่รู้สึกว่าการกินซุกิยากิหรือว่ากินชาบูพี่ก็จะกินกับไข่สดไข่ดิบแบบเนี้ยพี่รู้สึกว่าส่วนตัวพี่ชอบไป อ่ะแล้วนี่ก็สั่งเส้นอูด้งมาด้วยไปลวกเส้นอูด้งกัน ไปครับผม2ชิ้นใหญ่ๆ เนื้อร้อนๆจุ่มลงไปในไข่ว้าบ และไข่ที่เคลือบเนื้อมันก็จะแบบโดนอุณหภูมิของ เนื้อที่ร้อนๆไข่ก็จะสุกพอดีแล้วก็เข้าปาก ตามด้วยเส้นอูด้งที่เราลวกไว้เมื่อกี้ หนึบดีจังเลย เส้นอูด้งเนี่ยเวลาลวกกับน้ำซุกี้ยากิอ่ะน้ำซุกี้ยากิมันก็ซึมเข้าเนื้อใช่ไหม อร่อยไปอีก เนื้อแองกัส แองกัส beef ไป เส้นอูด้ง ตอนนี้คือ กินเนื้อไปเรื่อยๆ รอไข่ดองโชยุ <laughs> อ่ะอันนี้สั่งข้าวมารอกินกับไข่ดองโชยุละคือเขาบอกว่าให้ดองเป็นชั่วโมงใช่ไหมคือบอกเลยรอไม่ไหวอิ่มแล้วอยากจะกินแล้วเนี่ย ไปครับ โชยุราดข้าวเพิ่มอีกหน่อย ไป ไข่ดองโชยุก็เอาจริงๆก็ไข่ดองน้ำปลาบ้านเรา <laughs> แต่แค่มันแบบโชยุกันเองรสชาติก็อร่อยดีอ่ะเหมือนกัน คิดถึงอ่ะมันก็เหมือน feel เหมือนแบบไม่ได้กินไข่ดองน้ำปลานานแล้วก็มากินไข่ดองโชยุที่โมโม่ก็ได้ประมาณนั้นอ่ะไป อร่อย ฟิน โอเคมาสุดท้ายแล้วเราต้องปิดท้ายด้วยของหวานนะ ของหวานก็จะมีไอศครีมกับไดฟุกุให้เลือก อ่ะไอศครีมก็แบบมีหลายรสอยู่นะนมข้าวญี่ปุ่นชาเขียวชาโคบ๊วย มะม่วงนะส่วนไดฟุกุก็จะมีชาเขียวถั่วแดงคัสตาร์ดแล้วก็สตรอเบอรี่ อ่ะเราจะลองไดฟุกุถั่วแดงกับไดฟุกุคัสตาร์ดแล้วก็ไอติมนมข้าวญี่ปุ่นกับ ไอติมนม charcoal ไอติม charcoal แล้วกันเนาะ ไป เดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นไง มาแล้วมา เริ่มด้วยที่ ไอติมนมข้าวญี่ปุ่น เห็นบอกไป มันก็นมนม เนาะ ออกนมนม ก็ถือว่าดีครับ นมข้าวญี่ปุ่น ไม่แย่ไม่แย่ ต่อด้วยชาโค ก็ชาโคจริงๆอ่ะ ไม่มีอะไรพิเศษ แต่ถ้าให้เลือกนมข้าวกับชาโคเลือกนมข้าว นมข้าวอร่อยปิดท้ายด้วยไดฟุกุ อันนี้เป็นถั่วแดงอุ้ย อันนี้เป็นถั่วแดงอันนี้เป็นคัสตาร์ด เอาถั่วแดงก่อนแล้วกัน ไดฟุกุ ไป แป้งไดฟุกุหนึบ อร่อยมาก เหนียวหนึบอร่อยไส้ถั่วแดงหวานกำลังดีครับ คัสตาร์ด ไป โอ้ คัสตาร์ดอร่อย คัสตาร์ดอร่อย ให้เลือกสองอันนี้ถั่วแดงกับคัสตาร์ดคัสตาร์ด อร่อยทั้งสองอย่าง ไดฟุกุไม่ว่าจะเป็นถั่วแดงกับคัสตาร์ด แต่ถ้าให้เลือกกินคัสตาร์ดสำหรับพี่นะ ถั่วแดงก็มันกินบ่อยแล้ว แต่ เดี๋ยวเอาไปสรุปกันกับ Mo-Mo-Paradise ครั้งแรก Mo-Mo-Paradise ครั้งแรกก็ถือว่าเป็นซุกี้ยากิสไตล์ญี่ปุ่นที่ดีอร่อยเนื้อนุ่มครับผมไดฟุกุอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงนะสำหรับซุกี้ยากิระดับนี้นะเนื้อนุ่มมากอร่อยประทับใจมากถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านชาบูชาบูซุกี้ยากิที่ จะมาซ้ำแน่นอนและยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม